แต่ตอนนี้ครับไปชมสกู๊ปพิเศษนะครับครอบครัวชูรักกับหญิงแกร่งจากจังหวัดภูเก็ตไปดูกันเลยครับ
ตั้งแต่ก่อนแต่งงานกันนะคะตั้งแต่เริ่มรู้จักกันเนี่ย คุณทศพรเองก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เขาก็ทราบว่าดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของการเมืองอยู่มากคือมีจิตที่ที่ชอบการเมืองงั้นตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วเพราะฉะนั้นต่างคนต่างรับในอุดมการณ์นี้ด้วยกันงั้นถามว่าการเมืองเป็นสิ่งที่บั่นทอนชีวิตครอบครัวหรือไม่ก็คิดว่าไม่ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทศพรเองเนี่ยเป็นสามีที่เขาเข้าใจแนวทางของการเมืองอยู่มากนะคะก็มีส่วนที่ช่วยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาสำหรับชีวิตครอบครัวของเราที่ดิฉัน อยู่กับคุณทศพรมานะคะอยู่กันมาประมาณสักสิบสามปีนี้ปีที่สิบสี่แล้วเนี่ย ต้องเรียนว่าหนึ่งเนี่ยพื้นฐานที่สำคัญคือต้องเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลังอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่ที่ที่ ทำมาโดยตลอดประเด็นก็คือว่าถ้าถามว่าแต่ละคนให้กำลังใจกันอย่างไรเนี่ยเราดิฉันถือว่า สามีเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เราสามารถพูดได้ทุกเรื่อง แล้วเราก็คิดว่าเขาจะไม่ทรยศหรือหักหลังเราอะไรประมาณนี้ค่ะคือไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเวลาเรากลุ้มใจมีปัญหาที่เราไม่สามารถบอกใครได้เนี่ยดิฉันก็จะเลือกเขา <laughs> เป็นเป็นผู้ที่คอยช่วยกันแก้ปัญหากันอยู่ตลอด
เราจะคุยกันเยอะมาก
<laughs> เวลาที่เราใช้อยู่ด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ลูกอะค่ะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรามีน้อยมากนะคะมีน้อยมาก แต่เราพยายามใช้เวลาที่เรามีน้อยอยู่เนี่ยให้มีคุณค่ามากที่สุด ส่วนใหญ่เวลาเราจะไปต่างจังหวัดค่ะหรือว่าจะไปต่างประเทศหรือจะไปที่ไหนๆก็ตามมักจะพาลูกไปด้วยอย่างน้อยที่สุดสามคนนะคะ ก็เติมกำลังใจให้แก่กันโดยเฉพาะยิ่งคุณทศพรเองเนี่ยไม่ใช่คนหวานแหววอะค่ะต้องยอมรับทำใจไว้แล้ว <laughs> ก็ไม่ใช่คนหวานแหววแต่เป็นคนสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ด้วยกันเราจะต้องรู้นิสัยกัน
ผม ผมชอบที่เขาเขาเขารักประชาชนนะครับ เขามองประชาชนแล้วเขามีความสุขที่ได้ที่ได้ช่วยคน มันก็ทำให้เขามีความสุข เมื่อคุณอัญชลีเขามีความสุข ผมก็มีความสุข ครอบครัวเราก็มีความสุข บางทีถึงแม้ว่าในครอบครัวเราเองมีมีทุกข์บ้างอะนะครับ ธรรมดาของชีวิตธรรมดา แต่มันก็ช่วยให้เรามีกำลังใจให้แก่กันได้ก็เพียงแต่ว่าถ้าครอบครัวเรามีทุกข์เราออกไปช่วยคนอื่นที่เขามีทุกข์มากกว่า เราก็มีความสุขแล้ว
ช่วงทำกับข้าวค่ะคือคุณทศพรกับลูกอะค่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากและเป็นคนชอบชอบทำไอ้พวกนี้ค่ะ
ทุกครั้งที่มีเวลาเราก็จะมาทำอาหารด้วยกันแล้วมาทานอาหารด้วยกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะทานอาหารด้วยกันครบสามคนสักมื้อหนึ่งเนี่ยเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดแล้วในครอบครัว
สมรสนะคะเพื่อให้ชีวิตคู่มีความหวานชื่นเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องของการกุ๊กกิ๊กแบบว่ามีอะไรที่ที่เช่นวันสำคัญสำคัญมีดอกไม้ให้ช่อดอกไม้ให้อย่างเงี้ยก็ก็จะดีของดิฉันเองเนี่ยใช้วิธีอย่างนี้ค่ะ วันเกิดวันปีใหม่หรือว่าวันที่เราคิดว่า ไม่ใช่วันพิเศษแต่เราเราเกิดอยากให้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะซื้อการ์ดให้บ้างนะคะหรือว่าหรือว่า จะบอกให้ดอกไม้ก็ไม่ใช่นะส่วนใหญ่
ให้แหวน
จะให้แหวน <laughs> เลือกแหวนให้ในโอกาสดีๆอย่างเงี้ยก็ก็จะให้ค่ะ
ใช่
แล้วของคุณนะ
ก็ กอดเขาทุกวัน <laughs>
<laughs>
ผมว่าดีนะครับ
อือฮึ
เป็นการแสดงความรักที่ดีครับ